โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ คลิปใหม่ของช่อง Joe Secret Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมา พรีวิวนะครับ หนังสือ เล่มหนึ่งครับที่กำลังจะจัดพิมพ์ขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า MangaSIN นะครับ My Life in Comic Version MangaSIN มันจะเป็นหนังสือไซส์ เอ ห้า เป็นหลัก อันนี้จะเป็น MangaSIN เล่มแรกที่เป็นขนาด เอ หก นะครับ จริงๆเล่มนี้จัดพิมพ์ขึ้นมาเป็นพิเศษนะ เพราะว่า ผมกำลังจะไปแสดงงานที่ ที่ญี่ปุ่นนะครับ มันจะเป็นงานแสดงผลงานของนักวาดภาพประกอบในงานที่ชื่อว่า UNKNOWN ASIA นะครับ ปีนี้นะปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละนะครับ ก็จริงๆผมเคยไปมาครั้งนึงแล้วแหละนะครับ ครั้งนั้นก็เคยทำ MangaSIN ขึ้นมาเล่มหนึ่งนะครับ เช่นกันนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของมันก็คือการนำไปใช้เผยแพร่ที่ในงานนั่นแหละนะครับ หลักๆก็ไม่ได้ไปขายที่นู่นนะครับ หลักๆก็คือเหมือนกับไป มอบให้ผู้ที่สนใจกรรมการ หรือว่าแกลเลอรี่หรือใครที่คิดว่าเราจะ connection กับเขาต่อไปนะครับ อันนั้นก็เป็นครั้งแรก นะครับ แต่ว่าปัญหาของครั้งแรกเนี่ยคือตอนนั้นพอเล่มมันใหญ่อะครับ การขนไป ที่ญี่ปุ่นมันก็ก็ขนได้ยากนะครับ ได้ได้จำนวนน้อย แล้วก็แบบการมอบให้กันอะไรมันก็จะดูแบบ จริงจังไปหน่อย นะครับ ทีนี้ครั้งนี้ผมก็เลยลอง ปรับขนาดลงมาดูนะให้มันเหลือขนาด เอ หก มันจะได้ให้กันง่ายๆ รู้สึกว่าไม่ไม่ใช่อะไรที่จริงจังมาก นะครับ เป็นคล้ายๆนามบัตรนั่นแหละนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจัดพิมพ์ขึ้นมาให้คนที่สนใจสะสมด้วยดีกว่า วันนี้ก็จะมาพรีวิว เล่มนี้ ให้ฟังกัน เผื่อใครสนใจจะจะพรีออเดอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลิงก์ก็จะอยู่ใน ข้างใต้ของคลิปนี้นะครับ เผื่อใครสนใจก็จะเป็นการพิมพ์จำนวนจำกัดนะครับ เท่าที่มีผู้สนใจสั่งมานะครับ มาดูก่อนนะครับ ปก ปกเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเขียนว่า My Life in Comic Version นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียน MangaSIN นะครับ แล้วก็เป็นคำอธิบาย magazine ไปนะครับ อันนี้คือปกหลังนะครับ มีโลโก้สำนักพิมพ์อยู่ แล้วก็มีเครดิตนะครับ ทีนี้ตัวปกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นงาน งานทดลองชิ้นหนึ่ง แต่ว่าชิ้นนี้มันจะเป็น prototype นะครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่า prototype นะครับ ตรงนี้มันเป็น งานปั้นนะครับผสมกับแก้วกาแฟแล้วก็เป็นครอบแก้วครอบอยู่ นะครับแล้วก็มีงานวาดอยู่บนแก้วนะครับเหมือนเป็นสเก็ตนะครับชิ้นนี้อยู่มากก็เลยเอามาถ่ายรูปแล้วก็ใช้เป็นปกของ MangaSIN เล่มนี้ไปเลยนะครับ ด้านหลังปกก็จะเป็นด้านหลังของตัวชิ้นงานนี้นะครับ คอนเซ็ปต์ของเล่มนี้นะครับคือจะรวมงานที่ผมทำขึ้นมาในช่วงสองปีนี้ก็คือปีแล้วกับปีนี้ นะครับ ก็ อย่างงานชิ้นหนึ่งที่เพิ่งจบไปก็คือ Comic Day Show นะครับอันนี้ก็จะรวมงานคืองานที่ ที่รวมมาเนี่ยมันจะไม่ได้ครบทุกชิ้นนะครับเพราะนั้นใครที่เคยซื้อ art book ในงานไว้อันนั้นก็จะเป็นงานที่สมบูรณ์กว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่ผมจะจะเอาไปแบบใช้ที่ญี่ปุ่นก็เลยคัดมาบางส่วนนะครับ ทีนี้มันเป็นการเข้าเล่มแบบมุงหลังคาเนี่ยเพราะนั้น หน้าสีมันจะมีตอนต้นกับตอนท้ายนะครับตอนต้นก็จะเป็น Comic Day Show นะครับคำอธิบายก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ผมก็ Google Translate เอานะก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาแค่พอเข้าใจ นะครับก็แค่บอกว่ามาจากนิทรรศการอะไรเป็นผลงานอะไรนะครับอันนี้ก็จะคัดมาบางส่วนเท่าที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมาจากงานปีที่แล้วนะครับชื่อห้าสิบโจนี่แหละนะครับอันนี้ก็จะคัดมาบางส่วนนะครับก็ไม่ได้ครบถ้วนซะทีเดียว นะครับแต่ว่าก็จะตีพิมพ์เป็นเวอร์ชัน screen tone นะครับจะไม่เหมือนเวอร์ชันที่เป็น art book ปีที่แล้วที่จะมีทั้งลายเส้น อย่างเดียวกับ screen tone อยู่ด้วยกันอันนี้จะเป็น screen tone อย่างเดียว ซึ่งงานชุดนี้ก็จะเป็นงานที่ผมเอาไปแสดงที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นเล่มนี้มันก็เป็นกึ่งๆสูจิบัตรไปด้วยในตัว นะครับ ก็จะตรงกลางจะเป็นขาวดำก็เลยใช้เป็นงานห้าสิบโจทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าสีช่วงท้ายมันก็จะกลับมาเป็นเดโชนะครับ comic Day Show ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกนิทรรศการหนึ่งที่ ตีพิมพ์ขึ้นมาด้วยก็คือ The G-Pain นะครับ The G-Pain ที่จะแสดงอยู่ที่ Future Park ตรงโซนสเปลตอนนี้นะครับอันนี้ก็มาตีพิมพ์ไว้ด้วยเพราะเป็นงานชุดล่าสุด นะครับ แล้วก็ที่พิเศษมากของเล่มนี้นะครับสำหรับคนที่ จะ สั่งซื้อนะครับในรอบนี้ก็คือว่าผมจะมีรูปวาดท้ายเล่มให้ด้วยเป็นรูป original อย่างนี้นะเป็นรูปวาดหมึก แต่รูปวาดนี้จะเป็นรูปวาดที่ผมจะเลือกมาจากงานในเล่มนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาได้ไปมันก็จะเป็นลักษณะของการ random นะครับคือผมจะวาดรูปท้ายเล่มนะครับไม่ใช่วาดรูปในเล่มนี้รูปรูปใดรูปหนึ่ง จากงานที่ไหนในเล่มนี้นะครับแล้วก็เอาวาดเป็นรูปวาดสดๆบนกระดาษนะครับ ไว้ให้ด้วยนะก็จะเป็นงาน original นะครับ อันนี้เป็นงานจริงไม่ใช่งานปริ้นนะครับอันนี้ผมเขียน เขียนจำลองขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นเป็นชิ้นจำลองนะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะ run number ไว้สำหรับผู้ที่ สั่งซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพิมพ์เท่าจำนวนที่มีคนสั่งซื้อเท่านั้น นะครับ แล้วไม่พิมพ์อีกแล้วก็จะเหมือนตอนอันโนนครั้งแรก นะครับ แล้วก็แต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วตอนไปญี่ปุ่นที่ออกแบบไว้คือมันจะเป็นนามบัตรนั่นแหละ แต่จริงๆตรงนี้มันก็มีพวกแบบ คิว อาร์ เป็นพวก นำไปสู่ลิงก์แล้วก็ประวัติสั้นๆอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนนามบัตรไปด้วยอีกชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันของมันที่จะไปใช้คราวนี้ก็คือ นามบัตรนั่นเอง แต่อยู่ในรูปแบบของหนังสือ manga ซิน เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเทปนี้ก็ในการ preview เล่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ